สวัสดีครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้ผม อ่ากับพาท่านผู้ชมมาตาม ตามไอ้เลขธูปของคุณครูครับท่านผู้ชม อ่าเพื่อคุณครูมีตัวเลข อ่าโค้งสุดท้ายครับของวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นี่ครับ มาให้ท่านผู้ชมอีกครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะครับเพราะว่าเลขธูป ของคุณครูก็เข้าอยู่เรื่อยเด้อครับท่านผู้ชม หลายๆงวดที่ผ่านมาก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับแค่นี้อ่าเลขใกล้สิออกแล้วเนาะครับ ผมก็เลยมาตามเลขธูปว่าคุณครูมักมักจุดธูปวันพระครับท่านผู้ชม วันโกนกับวันพระ แล้วอันนี้มื้อวานนี่ก็เป็น วันพระพอดีครับมื้อนี้ผมก็เลยมาตามต่อเลขธูปของคุณครู
ที่สอง
ครั้งที่สองครับ มาฝากท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าเลขธูปสิได้เป็นเลขหยังครับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ
ครับ อ๋อนี่บอกครับคุณครูเลขธูป
ค่ะ
ที่คุณครูจุดวันพระเนาะ
ค่ะวันโกนวันพระที่สมาธิหลายๆครั้งเมื่อวานนั่งสมาธิหลาย
ก็คือคุณครูจะจุดธูป อ่า สองครั้ง
ค่ะคือวันพระมันมีเดือนหนึ่งมันมีวันพระสองครั้ง
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนคุณครู
เพื่อเปรียบเพื่อเปรียบเทียบแล้วแต่ดวงใครอะเนาะ
ครับ มีศูนย์ ศูนย์สี่สาม
เก้าสามสี่
ศูนย์สี่สามแล้วก็เก้าสามสี่
อืม
เลขสวยนะครับคุณครู
นะ
ครับ
สวยอยู่
เลขสวยมากเลย
อืม
อ่าแล้วงวดนี้คุณครูชอบคุณครูชอบเลขไหนครับนี่
ชอบ
โค้งสุดท้ายนี่
ชอบ สามเก้าหนึ่งสาม ยังชอบเหมือนเดิมคือสามเก้าหนึ่งกับ กับ หนึ่งเจ็ด
อ๋อเลขธูปงวดแรก
ใช่
ที่คุณครูชอบเนาะ
ค่ะชอบมากหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่
ครับ
สิบกว่าใบนะ
อ
เพื่อนืเขาก็เอาอย่างนี้เหมือนกัน
ม ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
ครับ แล้ว อ่า โค้งสุดท้ายนี้คุณครูฝันดีอะไรอีกไหมครับ ที่มาฝากท่านผู้ชมก่อนหวยจะออก
ก็ฝันว่าเจกปลาหมึกเขาเนาะเจก เจกปลาหมึก
แจกปลาหมึก
ค่ะ
แจกก็เจ็ด ปลาก็แปด
เจ็ดแปด เจ็ดแปดมันชัวร์อยู่แล้วแหละ
<laughs> ใช่ไหมคุณครู
สามเจ็ดแปด
เอาเอาแบบง่ายๆนะ
ค่ะสามเจ็ดแปด
ครับอันนี้ผมตีเองนะ
เตียวเองแล้วแต่แต่แต่คือตัวนี้เราซื้อแล้วไงเขาเลขรถไง
ครับ อ๋อใช่ใช่
เราต้องฝันอะไรที่มันจำแม่นๆอันไหนที่เราเห็นชัด
ใช่ ก็คือก็คือคุณครูมีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมก็ เจ็ดแปดเนาะ
ๆสามเจ็ดแปดสามแปด
สามเจ็ดแปดก็มันก็ตรงกับ
สามเจ็ดแปด ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ในคลิปที่ผ่านมาที่ผมลงให้ท่านผู้ชมดู
ค่ะ สี่ศูนย์ก็คือมันซื้อประจำสี่ศูนย์นะ
ครับ
เขาเลขรถเหมือนกัน
ครับ
แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดศูนย์สี่
เออได้ได้ได้ยินว่าลูกลูกชายคุณครู
เขาฝันว่าคุณครูอยู่บ้านตะเคียนที่ครูพระน่ะ
ครับ
มานั่งกินเนื้ออยู่ห้าคน คือถ้าเขาฝันประมาณนี้นะเหมือนเราฝันฝันซ้ำๆ
ได้กินด้วย
ได้กินนั่งกินเนื้อกินช็อกโกแลตนะลาบเลือดนะ
ครับครับ ห้าคน
ค่ะตรงโต๊ะนะ ครั้งก่อนก็นอนเต็มบ้านไง
อืมใช่ที่ลงคลิปว่า
คือ เออ
อ่าลูกชายคุณครูเนาะที่เป็นครูครูไอ้เนาะครับก็ฝันเหมือน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เขาฝันสองครั้งเขาบอกว่าแม่ฝันสองครั้ง
ฝันสองครั้งเหมือนกัน ครับ
แต่เราเนี่ยเพิ่งเพิ่งฝันเพิ่มเมื่อคืนว่าโอ้ เจกปลาหมึกก็คือเขียนให้เขาเขียนให้เขาจริงๆเขียนให้เขาไปซื้อคือเขาจะไปเที่ยวอะไรสิเขาบอกว่า ขอเลขหน่อยก็เลยเขียนให้
ครับคุณครูพูดเสียงดังๆหน่อยครับท่านผู้ชมบอกว่าไม่ได้ยิน
อ๋อ <laughs> คือเขามาขอไงขอก็บอกเขียนให้หน่อยอาจารย์ <laughs> เออ
ครับ อ๋อคุณครูก็
ก็เขียนให้เขาเขาไปซื้อเลยยายถึงเขาไปเที่ยวเขาก็
ครับ ถ้ามางวดนี้ก็งวดที่ยี่สิบแล้วเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะก็น่าจะมามั้งมา
ครับ
ต้องมาแน่ๆเลย มันมี
เลขทูปนี่สวยมากเลยคุณครู
มันมีความรู้สึกใช่ คือสวยทั้งแรกทั้งนี้เลยแต่ว่า
ครับ
ตอนแรกมันยังไม่นี่เพราะเราไม่มั่นใจตัวเองว่าเราก็พอไปไปไปเราก็ฝันก็คือว่า
ก็มั่นใจ
ก็มั่นใจ
เพราะว่ามาฝันย้ำอีก
ค่ะ
ทั้งเลขทูปทั้งเลขอ่าทะเบียนรถยนต์
สี่ศูนย์เราก็ได้หลายใบ
สี่สิบครับใช่
ใช่
อันนี้สี่ศูนย์สี่สามกับเก้าสามสี่
อ่า อ่า
อันนี้เลขผมก็ชอบเหมือนกันเลขเลขเนี่ยครับเลขสวย
สวยเนาะ แต่ว่าที่
ผมชอบ
ส่วนมากซื้อซื้อที่ได้ลอตเตอรี่หลายใบสิบขึ้นไปสิบกว่าขึ้นไปคือสิบเจ็ด
ครับอ่าเมื่อคืนผมขอเลขกับอ่า กล้วยตานี ผีต้นกล้วยนะครับ
อ่า
ก็ได้สาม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 หก
อ่า
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับแล้วก็ขอจากที่อื่นก็
ลูกหลานหลานน้อยมาเขาก็กำข้าวสารให้ได้สี่เก้า
ได้ สี่เก้า
สี่เก้าเม็ด
เนี่ย มันจะมามันจะมาจริงๆเนี่ยถ้าผมว่าคุณครูแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเราเนาะเป็นแนวทาง
อ่า ค่ะค่ะ ตัวเล็กๆนะกำนะแล้วก็นับดูข้าวสารได้สี่สิบเก้าเม็ด
ครับ
ก็ซื้อ
อ๋อหลานหลานบอกครับ
นะคะเอ่อยูริน้อยๆเดี๋ยวไปรับอีกค่ะ
อ๋อยูริ
ลูกลูกลูกสาว
ครับครับ
ทำให้สี่เก้า
สี่เก้า
จ้ะ
อืม
สี่เก้าสามเก้ากับห้าเก้าอะไรคือคือซื้อหมด
ก็ ก็เป็นเลขที่น่าสนใจมาก
จะเป็นเลขสวยหมดเนาะ
ใช่ใช่
แต่เราเขาทำอาจจะทำให้เราเป๋ไม่ต้องเอาเยอะนะ
ครับเราก็เอาประมาณนี้แต่เลขที่คุณครูให้มางวดนี้น่ะ มันตรงกัน
หลายที่
ตรงกันหลายเลขเลย
ตรงหลายที่ใช่ไหม
ใช่ทั้งความฝันทั้ง
ครั้งที่แล้วก็เหมือนกันเนาะครั้งที่แล้วที่ว่าเหมือนกัน
ครับ ใช่ก็คือตัวเลขที่คุณครูให้นี่ผมว่ามันต้องอยู่กับคุณครูนี่แหละ
ใช่
ส่งท้ายส่งท้ายปีนะคุณครู
ทีนี้ไปไปอะไรนะไป ไปไหว้พระ
ครับ
แปดเก้าวัดไปที่ที่อุทุมพรวันนั้นก็ไปเจอในขัน หนึ่งเก้าห้ากับหกศูนย์หกศูนย์หกขีดเลยอ่ะ ได้หกศูนย์อีกสองใบ
อ๋อคุณครูคุณครูไปทำบุญมาเปล่าครับ
ไปทำบุญมาไปเจอในขันน่ะ คือ
ที่ที่วัดไหนครับ
ในที่วัดนู่นวัดอะไรที่วัดพญานาคนะ ที่ใหญ่ๆมากนะอยู่ชุมพรวัด
อ๋ออยู่อุทุมพร
รัตนวัดป่ารัตนวรารามอะไรอ่ะ
อืมไปได้ไปกี่วันแล้วคุณครูนี่
ไปมา หลังจากเราถ่ายนั้นแป๊บหนึ่งก็ไปคืออยากไปอ่ะ
ครับ
ก็ไปได้เดือนนี้ไปได้เก้าวัดแล้วสิบวัดแล้ว
อ๋ออ๋อรอบนี้ไปได้เก้าวัดสิบวัดแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับก็คือโค้งสุดท้ายนี่ก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ไปเห็นในขันนะตอนนั้นแหละก็เลยเอ๊ะไม่มีเลขอะไรซื้อก็เลยซื้อหกศูนย์ไปสองใบ
อ๋อแต่ก็จัดลอตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
ครับขอให้ถูกเด้อคุณครู
ค่ะขอให้ถูกแต่ลอตเตอรี่ก็วนๆอยู่แถวนี้ใกล้ๆกันเลย
ครับ ครับ
เพื่อนเพื่อนที่เขาได้กับเราสองงวดแล้วเนาะเขาก็จับไว้อย่างละสิบใบ เขาฝันว่าเราเอาเขาฝันว่าเราไปเขียนเลขใส่ฝ่ามือให้เขาอีกห้าเจ็ดสี่
อืม ครับ
เนี่ยเพื่อนอยู่บนหารถอนอยู่บนเมืองเกียรติ
ครับห้าเจ็ดสี่เขาฝัน
อ่าคนว่า ฝันว่า
ฝันว่าคุณครูไป
ตอนแรกตอนแรกคนฝันว่าจับไก่กินเบ่งกินตอนใหญ่ๆทีนี้ เมื่อวานเนี่ยมันโทรมามันโอนเงินมาให้ห้าร้อยมันก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้เฮาฝันว่า โตน่ะไปเขียนใส่ฝ่ามือเฮาหาเจ็ดสี่อย่าลืมเด้อหาเจ็ดสี่
อืม
อันได้แต่ฝันใครทั้งนั้นเนาะ
ครับครับ
อ่า
ก็คุณครูก็เล่าแบ่งปันความฝันให้
ค่ะ คือคือเราคิดว่าคือถูกแล้วแหละถ้าฝันนี่เนาะ
ครับครับ ครับอันนี้ผมก็จัดไปแล้วตามคุณครูแหละ
เนาะ
จัดไปหลายใบ <laughs> ลอตเตอรี่ จัดไว้เหมือนกัน
แต่ก็เราก็แบ่งให้ก็แบ่งจริงก็แบ่งให้โรคข้าวสองใบแบ่งให้ยายติ๋งสองใบ
ครับ
คือใครอยากได้เราไม่หวงนะ
ครับ
เอามาเลือกเอาเลยดวงใครดวงมันใครต้องการถามพี่น้อง
ครับ อืมอ๋อก็ก็ก็คือคุณครูไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็
เออก็บอก
ถ้าใครอยากได้คุณครูก็แบ่งให้
เออเออก็แบ่งว่าอยากได้เลขอะไรเอาที่นั่นมีนะนี่เลือกเอาเลย
อืมครับครับ
เออคือคือแบ่งได้คนละใบสองใบอย่างนี้แบ่งแบ่งซื้อต่อนะ
ครับผม ครับครับ
เดี๋ยวจะดวงใครดวงมันเนาะ
ใช่ใช่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับ
<laughs> เราไม่ได้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชม อาเลขสิมาหรือบ่มาก็อย่าว่ากันเด้อครับ
อ่า
อ่าคุณครูเพิ่นก็ถูกหวยมาสิบเก้างวดแล้วครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบถ้าเลขถูกอีกนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ อ่าผมก็ขอบคุณคุณครูมากๆครับที่มาแบ่งปันอ่าทั้งความฝันและตัวเลข
ค่ะงวด ค่ะ งวดนี้งวดนี้ถ้างวดนี้ถ้าถูกก็จะจ้างนางรำมารำสองคน แล้วก็ถวายหัวหมู
ครับครับ
ค่ะเนาะถ้าถูกเยอะๆนะนะที่เราต้องการน่ะหัวหมูเก้าหัวแล้วก็ไข่
ครับ
บอกน้องเลยว่าให้น้องจ้างมารำเลย
ครับครับ
รำถวาย
ครับขอให้มีโชคเด้อคุณครูครับครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ
ถ้าเขาให้เรา
สมปรารถนาทุกๆคนครับเฮงๆรวยๆครับไม่เจ็บไม่จนครับสำหรับตัวเลขที่คุณครูของคุณครูนะครับเดี๋ยวผมลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งท้ายๆคลิปครับ ขอบคุณครับคุณครูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โชคดีค่ะ